สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับรายการ Warrior Gaming นะคะ วันนี้อยู่กับ nanamaru ค่ะ โอเค วันนี้เราจะมาเล่นเกม Minecraft นะคะ ภาคนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดกัน เย้ โหยมาถึงก็ ดีเหมือนกันนะคะ โอเค เราจะเริ่มจากการตัดไม้เลย โอเค ก็ค่อยๆตัดไปนะคะ เอาให้ได้เยอะๆหน่อยประมาณนั้น สกินยังไม่มีนะคะ ยังไม่ได้ทำ อ้าว โอ้ ช่างมัน ข้าผิดมาเฉยเลย โอเค เราจะตัดไม้สัก โอ้มี หมาด้วย เสียดายไม่มีกระดูกนะคะ เราตัดไม้ไปสักหน่อยนะคะ จะได้ หาที่หลักปักฐานเนาะ เอาบ้านแบบง่ายๆแล้วกัน โอเค ประมาณนี้อีกสักต้นละกัน โอเค แถวนี้มีพื้นที่ที่ดีนะคะ เหมืองก็เยอะๆโอเค เดี๋ยวเราจะลงเหมืองนะคะ พาร์ทแรกก็ลงเหมืองเลย โอ้โห สวยงาม แต่ว่าเราจะตั้งแถวๆนี้ละค่ะ โอ้โห โอเค เดี๋ยวเราจะ สร้างอะไรสักนิดสักหน่อยนะคะ แล้วก็ค่อย ขยายว่าทีหลังเอาแค่กระต๊อบเล็กๆก่อน โอเค โอเค ก็ค่อยๆสร้างไปนะคะ อย่ารีบร้อนอะไร โอเค โอเค ชึบ ก็นะคะ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe ไปกดติดตามเพจด้วยนะคะ เย้ค่ะผิด ชื่อเพจนะคะ ชื่อเพจ Warrior Gaming ค่ะ ติดตามใน Facebook ได้เลยนะคะ ถ้าใครมีปัญหาแล้วก็ทักมาได้เลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปลงเหมืองกันนะคะ ก็ไปขุดแร่ ก็ไปขุดมาสัก 2-3 อัน โอเค เราจะไม่พูดคำว่าโอเค โอเค อ่ะ เราจะไม่พูดคำว่าโอเค งงแปลกๆค่ะ ก็ขุดๆไปเลยค่ะ วันแรกของเรานี่ดูเหมือนจะเร็วไปนะเนี่ย ของคนอื่นนี่เขาจะตัดไม้ตัดไม้ตัดไม้กัน โอ้ ไม่เอาดีกว่า เราไม่เสี่ยง เก็บสปริงตรงนี้สักหน่อยนะคะ แอปเปิ้ล โอเค ดีเหมือนกันนะคะ เกิดแถวนี้ วิวมันดีนะคะ ตัดไม้ ตัดไม้ โอเค เดี๋ยวเราจะไปทำ เราจะเอาไปเผาถ่านก่อนนะคะ ก็ ตอนนี้ยังไม่ขุดถ่านเท่าไหร่ ก็ยังไม่มีทอชนะคะ ก็เลยยังไม่ค่อยลงไป ที่ เห็นตั้งบ้านหันหน้ามาทาง นี้นะคะ เพราะว่า ทางตะวันสวยเลยเนี่ย มันหันหน้าทางนั้นพอดีก็เลยตั้งอย่างนี้แหละค่ะ เดี๋ยวเราจะคราฟเตาเผา นะคะ เราจะเผาถ่านกันก่อน แล้วก็ นี่ โอเค ตอนนี้นะคะ แล้วก็มีดาบเป็นอันเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ เดี๋ยวเราจะคราฟทอชไปด้วยนะคะ จะได้ไปลงเหมืองกัน สักประมาณนี้จะพอไหมเอ่ย ไม่เป็นไรนะคะ เอาแอปเปิลไปก่อน พอแล้วพอแล้ว โอเค เราจะไปลงเหมืองกันเลยค่ะ ข้างล่างนี่ก็มีเหมืองเนาะ โอเคแล้วเจอเหล็กแล้ว โอ้ เก็บถ่าน นี่เห็นไหมเราเป็นคนดีนะคะ เป็นคนเอาถ่าน ทุย <laughs> ก็เก็บไปแรกๆแรกๆก็เก็บถ่านอย่างนี้แหละ หลังๆไปก็ เห็นก็เดินผ่านนะคะ นี่หรือคือ Minecraft โอ้ น้องเขียว โอเค เดี๋ยวเราจะคราฟทอชเพิ่มกันเลย รู้สึกว่าได้ยินเสียงซอมบี้นะคะ แต่ว่า ท่านผู้ชมคงจะไม่ได้ยินหรอกนะคะ เพราะว่า อัดในไมค์อันนึงเนาะ เดี๋ยวเราไปดูตรงนี้ก่อนดีกว่า โอเค เหลืออีกแล้ว เหลืออีกแล้ว นักกว่า เอาไปก่อน ก็จะค่อยๆนะคะ ใช้ชีวิตไปอย่างนี้แหละ เดี๋ยวเราค่อยไปหาอาหารทีหลังนะคะ ว่าจะทำฟาร์มเป็นหลัก จะหาอาหาร นะคะ ส่วน ก็คือ อาหารเนี่ยเราจะทำฟาร์มเป็นหลักนะคะ แล้วก็ค่อยๆหาเอา อย่างอื่นก็ใช้ชีวิตตามปกติเลยค่ะ เอาชีวิตรอดให้ได้ในคืนแรกนะคะ โอเค เอ๊ะ ใครมาปักดอกไม้ไว้หรือ อันนี้มันก็ มาเป็นของมันอยู่แล้วนะคะ ก็ไม่ต้องไปตกใจอะไร โอ้ ฉันเห็นนกเขียวอ่ะ เดี๋ยวค่อยๆขุดไปก่อนนะคะ หนึ่ง สอง อู้ สองตัว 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 อู่ โอเค ไม่เป็นไรพรุ่งนี้เดี๋ยวเราค่อยเก็บ เก็บอีกสักนิดสักหน่อยก็ได้ค่ะ เมื่อกี้เรายังเก็บไม่หมดเลย บางครั้งก็มีเงียบๆไปหน่อยนะคะ โอ้กาเวล โอเค เราไม่เอาก็ได้ มันมีเห็นว่ามีอยู่สองทางเนาะ นี่ โห เหมือนแบบเยอะมาก นะคะ เดี๋ยวเราจะไปทางนึง อ่ะ ตอนนี้มีอีกแล้ว โอ้ตกกระจายหมดเลย โอเค เหล็ก แรกๆก็เก็บถ่านกับเก็บเหล็กไปเยอะนะคะ ถ้าเจอเหล็ก เอ้ย ถ้าเจอพวกทองอะไรพวกนี้ก็ขุดหินเอาแล้วก็ คราฟเป็นเตาอบนะคะ ลงเหมืองทุกครั้งนะคะ จะต้องมี ไม้นะคะ ติดตัวไว้เสมอ เวลาของหมดเลยเนี่ย จะได้เติมได้นะคะ แล้วว่าสิ้นสุดเหมืองตรงนี้เราว่าเราจะกลับบ้านแล้วนะคะ แล้วว่าเรากลับบ้านเลยดีกว่านะ โอเค เราจะกลับบ้านก่อนนะคะ ตอนนี้รู้สึกว่า จะเริ่มมืดแล้ว ดีนะ เรามาอยู่ตรงหน้าบ้านเราพอดี ชึบ โอเค พอดีเลย เตียงเราก็ยังไม่มีนะคะ เดี๋ยวค่อย เก็บใยแมงมุม จากสไปเดอร์เรามาคัดเป็นขนแกะ ก็ได้เหมือนกันค่ะ โอเค เราจะเผาถ่านกันก่อน ก็ค่อยๆเก็บของไป ตอนนี้เราก็จะ เอาบ้านแบบนี้ไปก่อนนะคะ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยเพิ่มเติมทีหลังอันนี้มันเหมือนบ้านพักเฉยๆนะคะ บ้านพักตากอากาศประมาณนี้ โอเค หมดพอดีเลย โอเคนะคะ เดี๋ยวสักครู่นึง โอเค เดี๋ยวเราจะขอคราฟชุดเกราะก่อนนะคะ อีกนิดเดียว ไหนๆมันจะได้ทั้งคู่อ่ะ ขอกินอาหารก่อนแล้วกันก็จะไปบวกนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ มันใช้8อันชุดเกราะ ติ้ง เราขอไม่บวกกับสไปเดอร์นะคะ นี่มาตีมอนดีกว่า โอ้ น้องเขียว น้องเขียว ทำไม skeleton มันก็เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย critical โอ้ ซอมบี้ เราเดินหันหลังนะ ใจยิง โอ้ แถวนี้มันมีหมู่บ้านหรือเปล่าเนี่ย ทำไมมัน ตอนนั้นเราก็เห็นซอมบี้วิลเลเจอร์2ตัวเนี่ย จะตายแล้ว กลับบ้านก่อนดีกว่า